ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมนี่คือ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ว่าเช็คอินก็คือใครมาต้องมาถ่ายรูปกับเรือตำเภาคันนี้นะ เห็นหลายๆคนที่มาเที่ยวแล้วก็โพสต์เนี่ยก็คือเรือลำนี้แหละมานั่งถ่ายรูปกันเนี่ย ถ้าเห็นเรือลำนี้รู้เลยว่านี่คือหาดจอมพล เนี่ย จะมานั่งตรงหัวเรือหรือยืนตรงหัวเรือกันถ่ายรูปนะครับ กับออกวิวทะเลสวยๆเนี่ย บรรยากาศมันให้อยู่นะนี่ครับคนเขาเล่นน้ำกันเยอะเลย นี่ครับตรงนั้นก็จะมีโรงอาหารนะ ก็มีโรงอาหารมีที่ว่าขายเครื่องดื่มเครื่องอะไรมีหมดนะครับที่นี่นะ ถ้าเราไม่ซื้อเข้ามาจากข้างนอกเราก็มาสาเออสามารถมาซื้อข้างในได้เลย นี่ครับ
แสงทองยามเช้าส่องทางบนดอย หมอกบางๆลอยล้อมบนฟ้าไกล แม่ออกับพ่อเปียกเกินยิ้มและไม่ ถือแก้วกาแฟจิบไป มองเข้าไปเพลินเพลิน
เดินเข้ามาอยู่แบบ
ลมหนาวโชยพัดดูใบไม้ไหว
ใช่
เสียงนกร้องปลุกใจให้ยิ้มวันใหม่
ไม่ต้องมา
แม่โอกับพ่อเปียกพาเที่ยวทั่วไทย
งานเข้าลืมอีกแล้ว
ชมเมฆชมดาวสายลมหนาวพัดไป สุขมีง่ายแค่ได้เดินเคียงกัน
เนี่ยมาดูบ้านหลังนี้นะ โอ้บ้านเขาหลังใหญ่มากสองห้อง นะสองห้องเลย หลังมือเลอเลย ข้างบนก็มีหลอดไฟเนาะมีปลั๊กไฟให้เสียบ ปลั๊กไฟเนี่ยเยอะนะก็คือจะมีเกือบทุกต้นไม้นะนะ เป็นล็อกเป็นล็อกก็ไม่ได้พ่วงสายใส่พ่วงไกลอะไรมากมายก็ติดอย่างเงี้ย นะครับติดอยู่ ตรงนู้นก็เป็นเต็นท์เราหลังเล็กๆแม่ออยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย อ่ะแม่ออเย็นละได้อะไรกิน
จิ้มจุ่ม
โอ้ขาดไม่ได้เลยนะจิ้มจุ่มเนี่ย
ใช่
คลิปไหนคลิปนั่นเลย
ก็มันอร่อย
ทริปไหนทริปนั้นต้องจิ้มจุ่ม
ใช่ มันอร่อยแล้วก็นั่งกินบรรยากาศร่มรื่นเลยเนี่ย
ละ อืม
ร่มเย็น วิวทะเล
กับวิวทะเล
เออ สวยมากดูเด็แบบ ชิวๆอ่ะ เย็นสบาย
ไหนมีจิ้มจุ่มอย่างเดียวเหรอ
จิ้มจุ่มแล้วก็กุ้ง กุ้งเราก็ทำ
อืม
ตะมุตะมิเล็กๆน้อยๆไม่เยอะหรอก มีกุ้งนิดหน่อย นี่
โอเค
มีกุ้ง
อืม
อ่า
นี่บรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้เนาะเกือบมืดแล้วเนี่ยหกโมงกว่าละ
ใช่ ใช่ ยังแบบว่ายังสว่างอยู่นะ
ใช่น้ำเริ่มเดือดละ
แล้วสวย สวยงามมาก ดูเสียงคลื่นได้ยินเสียงคลื่นไหม นี่เป็นไง
คลื่นแรงด้วยลมดีด้วย
เออ
นั่งแล้วชิล โอเค
บรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวมันจะมืดละเดี๋ยวถ่ายแล้วไม่เห็นเดี๋ยวเรา
ใช่
ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดู
ใช่
เจอกันตอนเช้าครับ
จ้า <laughs>
ใจเรา แม่ออกับพ่อเปียกพาเที่ยวทั่วไทย
เปิดเพลงนะ
เก็บภาพเรื่องราวเล่าผ่านเลนส์ใส
โอ้มันเสียได้
ดูคลิปนี้แล้วเหมือนฉันชวนกันไป
อ่ะ
อบอุ่นดังใจ กลางสายหมอกงาม ยามเย็นแสงทองทาบบนเขาไกล เสียงหัวเรา
เออ
ยังดังตลอดทางไป
มันหายไปแล้วกดได้แล้ว
สองคนนี้ไม่ต้องการอะไร
<coughs>
แค่ทางเล็กน้อย ที่ใจอยากเดินทาง แม่ออกับพ่อเปียกพาเที่ยวทั่วไทย ฟังเสียงลมหนาวเบาเบาเคียงกันไป สุขที่แท้ไม่ต้องไปที่แสนไกล แค่มีเธออยู่ไกล ก็สุขใจพอ
เอาเปิดได้เลย ได้ไหม เออ
แสงทองยามเช้าส่องทางบนดอย หมอกบางๆลอยล้อมบนฟ้าไกล แม่ออกับพ่อเปียกเดินยิ้มและไม่ ถือแก้วกาแฟจิบไป มองเข้าไปเพลินเพลิน ลมหนาวโชยพัดดูใบไม้ไหว เสียงนกร้องปลุกใจให้ยิ้มวัน
สวัสดียามเช้านะคะ
ใหม
วันนี้เช้านี้สดชื่นแจ่มใส
่ แม่โอกับพ่อเปียกพาเที่ยวทั่วไทย
อืมบรรยากาศดีมาก
ชมเมฆชม
ดูท้องฟ้า
ดาวสายลมหนาวพัดไป
สดใสมาก
สุขมีง่ายแค่ได้เดินเคียงกัน
บรรยากาศดี
ทุกภาพวันนั้นมีรักอยู่เต็มหัวใจ
เช้านี้ของเรา อ่ะ
ไม่ต้องลำบากแค่ขับรถช้า
นี่ เป็นเช้าที่สดใส
ๆแวะพักตามทางดูวิวกัน้ไป
เย มีการเดินผ่านนะ
กาง
<laughs> ท้องทะเล วิวทะเลยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เสียงคลื่นซัดสาด มาอย่าง สดชื่นจริงๆ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ นี่ วิวทิวทัศน์ รอบๆ อืม เช้านี้ที่ท้องทะเล สวยงามมากนะคะ อืม สดชื่น เช้าเช้า ได้มาเที่ยวทะเลก็สดชื่น
โหเสียงคลื่นนี่แรงมากเลยครับโอ้โหนี่นี่เรือเล็กชาวประมงกำลังเข้าฝั่ง แต่เราไม่รู้ว่าเขาไปขึ้นฝั่งที่ไหนนะ ว่าจะตามไปดูว่าเขาได้อะไรขึ้นมาบ้างเขาขายหรือเปล่า นี่ครับปลากำลังขึ้นสวยงาม ชาวเลก็มีออกบ้างเข้าบ้าง
ชมเมฆชม
นี่
ดาวสายลมหนาวพัดไป สุขมีง่ายแค่ได้เดินเคียงกัน ทุกภาพวันนั้น มีรักอยู่เต็มหัวใจ ไม่ต้องลำบากแค่ขับรถช้าๆแวะพักตามทางดูวิวกันไป กังเก้าอี้เล็กนั่งมองดูฟ้าใส ปล่อยให้ใจ ลอยไปตามสายลม ไม่เร่งเวลาไม่ต้องมีใครมาแข่ง เพราะทุกแห่งคือบ้านของใจเรา แม่ออกับพ่อปีพาเที่ยวทั่วไทย
จิบกาแฟยามเช้ากับพระอาทิตย์
เก็บภาพเรื่องราวเล่าผ่านเลนใส
ไหน ได้อะไรกินบ้าง
วันเนี้ย
ดูคลิปนี้แล้วเหมือนชักชวนกัน
เราไม่ได้ ซื้อของมากินตอนเช้าเลย
นะ
เราก็เลยมีแต่กาแฟแล้วก็ขนมปัง
โอ้โหบรรยากาศ
บรรยากาศให้นะ
ดีมากเย็นนี่ถึงจะนั่งอยู่ในแสงแดดนี่ก็อากาศเย็นนะ
มันไม่ร้อนนะ มันอุ่น เพราะว่าตอนเช้าจะหนาวหนาว
ยังดังตลอด
สดชื่นไหม อื้อหือ
ขนม
วิวก็ดี
กินกาแฟเช้าๆกันครับเพื่อนๆ
ใช่ กับบรรยากาศสดชื่น สดชื่น สดชื่นจริงๆนะเนี่ย บรรยากาศกับพระอาทิตย์ <laughs> ส่องแสง
เนี่ยได้ยินเสียงเรือประมงวิ่งเข้าวิ่งออก
วิว อืม แล้วก็ได้ยินเสียงคลื่นซัดสาด เข้าหาฝั่ง บรรยากาศดีมากเลย ยามเช้า เพื่อนๆ อยากมาพักผ่อน กินลมชมวิว <laughs> ที่นี่เลย อีก อีกที่หนึ่งแนะนำคือสดชื่นมาก ร่มรื่นด้วย
เรามาวันธรรมดาไง
ใช่
เป็นหาดส่วนตัวเลย
ใช่
คนน้อย
คนไม่ขี่เต็นท์น่ะ แต่ที่นี่เออ
มีอยู่สามหลัง
เขาจะให้กางเต็นท์อย่างเดียวไม่ได้นอนรถนะ เพราะว่า
เขายกเลิกการจอดรถนอนแล้ว
เพราะว่าพื้นที่เขาไม่ค่อยอำนวย
คิดว่าเขาคงจะปรับปรุงใหม่แหละ
ใช่
แต่ดูตอนนี้สวยกว่าเก่าเยอะ
อืม
เขาเอาต้นไม้ต้นหญ้าออกเลยสมัยที่เป็นป่าเนี่ยนะแถวข้างห้องน้ำอ่ะ
ใช่ มันจะเป็นป่าแล้วเป็นหนามด้วยนะ
ใช่
หนามเคยเดินครั้งหนึ่งแล้วโดน ตำ
น้ำที่อ่ะ
ตำเท้าเลยอ่ะ แบบปวดมาก เพราะว่ามันเป็นหนามหนามาก
เอ้ยฟังเสียงคลื่นทะเลไปก่อนแล้วกัน
อื้อหือ สดชื่นจริงๆอ่ะ
สองตายายพาอ้าว่เนี่ย
ไม <laughs> แม่ออกับพ่อเปียพาเที่ยวทั่วไทยค่ะ <laughs> โอ้โห พระอาทิตย์สวยมาก
ไปนู่น ดูแม่ออกำลังทำอะไรอยู่นู่นน่ะ นั่งกิน กาแฟยามเช้า นี่ครับเดี๋ยวเราไปหาแม่ออกันนี่ เซลฟี่ใหญ่เลยนู่นนู่นไปนู่นนู่นอยู่คนเดียวก็เซลฟี่ได้ ตามภาษาคน สว ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้วนะก็ยัง บรรยากาศยังวิวสวยอยู่เลย ไปหาแม่ออ นี่แม่ออถ่ายรูปแล้วก็ ดูรูปตัวเอง ว่าสวยไหม เอาแม่ออ กินกาแฟเสร็จยัง
ฮะ
กินกาแฟเสร็จยัง
ยังเลย
ยังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมด
โอ้โห นั่งกินหรือนั่งเซลฟี่
สองอย่างเลยจ้า
โอ เคปิดคลิปให้หน่อย นี่มีน้องหมานอนเฝ้าอยู่ข้างหลังด้วย
อ่าแต่ดีนะเขาไม่วุ่นวายนะเขาก็นั่งเล่น
เออ เขาไม่ดื้อไง
อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ กับบรรยากาศวิวสวยๆ ยามเช้านะคะ
โอเคเดี๋ยว
เพื่อนๆนะ อยากมาเที่ยวพักผ่อน ขอแนะนำที่นี่อีกจุดหนึ่งนะคะ หาดเจ้าสำราญจ้า
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าผม
เย้ บรรยากาศสวยๆจ้า เย้ เย้